จังสิสอนมัน หืม
เบิ่งเด้ออั่น
มันบ่ได้ห่างที่รถน่ะหนูถือไขควงมาเฮ็ดหยัง
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับอั่นนายช่างใหญ่เด้อจ้า เบิ่งอั่นช่างนี่สิพาเฮ็ดหยัง ว่าสิซ่อมรถ
มันเป็นหยังเบิ่ง
สิถือไขควงมาส่องเบิ่งหน้าเฮ็ดหยัง
เบิ่งดูมันเป็นหยังในรถเนี่ย
ไปไปซ่อมรถเป็นหยัง อย่าไปแทงขาเจ้าของมันเจ็บ
มาเบิ่งดูมันเป็นหยังรถเนี่ย เบิ่งย้ายเสียแข้งลง
สวัสดีครับ อะยิ้มหล่อ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีกระเบิงได้ไหมล่ะ เออเออไปไปไปซ่อมรถมานี่ไป
เบิ่งที่ดูเบิ่งดูมันเป็นหยัง มันไขตัวใด ห้างหม้องใด
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน มันเป็นอีหยังไหนสร้างอาการมันอ่ะ
ล้อมันบ่หมุนติลูกติล้อมันบ่หมุนติเดี๋ยวหมุนอยู่ดิล่ะ
มันเป็นหยังจังสิได้ซ่อม
มันเป็นหยัง เดี๋ยวมันหมุนอยู่ดิล่ะนี่
ถามก่อนรถเป็นหยัง ได้ยินบ่ถามอ่ะมีหูบ่
รถห้างรสชาติก็เข้า
เออเฮ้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 อห้างห้าง
รสชาติรสชาติก็เข้าไปเบิ่งล้อนั่นดูแล้วมันหมุนบ่ไหนล้อนั่น อืม อืม
เออ
มันเป็นหยังไขมันก็หมุนอยู่ล่ะ
มันสิห่างย้อนซ่อมนี่ล่ะแม่ว่า
ลองเบิ่งดู เป็นหยัง เป็นหยัง
เจ้าสมุทรครับ เจ้าสมุทรครับ
ทับได้ไหมล่ะ
เจ้าสมุทรครับ
จับ
คือบ่จับ บ่จับบ่ได้ไปตลาดเด้อ ไปตลาดบ่ ไปซื้อนมบ่ เอานมบ่ ได้ยินบ่ถาม ถามนั่นล่ะ ได้ยินบ่
ได้ยิน ยินจัง ได้ยินอยู่ครับ ครับได้ไหมล่ะ ครับได้ไหม
เอาเงินบ่ เอาเงินไปหยอดปลูกบ่ ยายก็มานั่งโซลอไปตะเลตนแท้ สร้างซ่อมแล้วไปสร้าง
มันใส่ไหนไป มัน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 เศร้าห่างไปลองเบิ่งดู เอาเอาลองดูลองขี่ดูบัดนี้ขี่
เอาเอาเอาลองลองรถลองรถเบิ่งลองรถเบิ่ง
ลองขี่ดู ขี่มันขี่ได้บ่ มันขี่ได้บ่เอาลองก่อน
ลองรถก่อนลองรถ
หนูไปนั่งก่อนนั่งเหยียบก่อนบัดนี้เอาลุกขึ้นลุกขึ้นมานั่งก่อนบัดนี้มันนั่งได้บ่ ลองนั่งเบิ่งดูมันหมุนได้บ่
เอ อก็ลองเบิ่งซะก่อนล่ะซ่อมแล้วน่ะนะ
เอาเอาลุกขึ้นนั่งมันได้บ่เฮ็ดแล้วซ่อมแล้วน่ะลุกขึ้นนั่งดู นั่งซะก่อนนั่งซะก่อนมันขี่ได้บ่เอา เหยียบบัดเนี่ย เหยียบนั่งดีๆ
เออเออ
ไปเหยียบ เหยียบมันได้บ่นั่น
โอ
โอ้ยมันสิมาตำได้จังได
้ <laughs> เอ้
ว้ายมันจะมาตามคนแม่ด้วยเนี่ย
ย โอ
ว้าย้
ยรถจังไหนมาขับรถตามคนแบบนี้เอ้ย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 กะเลี้ยวในแม่เนาะซ่อมได้แล้วติโอ้ซ่อมได้แล้ว
ว้าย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  เอาไว้บ้านี้
ซ่อมได้แล้วก็มาบอกก่อนมาบอกก่อนว่า
ได้
ได้
ได้แล้วเอาไว้เอาเกียงมือไว้เอาเกียงมือไว้บ้านี้เอาเกียงมือไว้แต่ก่อนมันแล้วแล้ว
ได้ครับ ไหนสั่งมาเล่นรถบะเนี่ย
มันเป็นอย่างมันเป็นอย่างดำน่ะ
โอ้ยเนาะ
มันมันได้แล้ว
มันเล่นได้แล้วสิซ่อมแต่รถเด้แล้วนี่เอ้ยเอ้ย ห้างบัดนี้ละ
เอาไว้มานี่ไขควงมันแล้วแล้ว
บอกบอกก่อนบอก เอฟ ซี ก่อนว่า เดี๋ยวตอนนี้ช่างหน่อยจะไปซื้อขนมอยู่ตลาดนัดแล้วครับ
สวัสดีครับก่อน
ไปหาไปหากับเขาวมากินแล้งแล้วครับ bye bye ก่อน bye bye จุบจุบก่อน
บ๊ายบายก่อน
bye bye ครับ เจ้าสมุทรซ่อมรถเสร็จแล้ว เจ้าสมุทรจะไปซื้อขนมแล้วครับ
บ๊ายบาย
ไปซื้อกับข้าวแล้วครับเอฟ
พูดไหม
ซี ครับ
บ๊ายบาย เอฟ ซี ไหมบ๊ายบาย
bye bye
พูดไหมเดี๋ยวเบิ่ง
สวัสดีครับ
บ๊ายบายพูดไหมเดี๋ยวเบิ่งกล้องพูดไหมบ๊ายบายไอ้ยิ้มหล่อด้วยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับกับสวัสดีครับกล้องครั
สวัสดีครับคร บั
บ จุ๊บจุ๊บ
ยิ้มรอยิ้มรอ เอฟ ซี
<laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องเจ้าสมุนนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ